ถึงแล้วนะครับ ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับ วันนี้ ทีมงานเราจะพากันมาไหว้ครับถวายสังฆทาน ที่วัดตะเคียนครับผม เดี๋ยวหาที่จอดรถแป๊บหนึ่งครับ
เออ
ผมมา จุดนี้จะเป็นจุด นะครับไหว้พระ แล้วก็ นั่งรอ ถวายสังฆทานนะครับ สำหรับ ญาติโยมที่ ต้องการ ถวายสังฆทานนะครับ สามารถมานั่งรอบนเก้าอี้นะครับ รอเสร็จก็จะเป็นคิว ถวายครับสังฆทานครับ
ทุกท่าน คือทางวัดตะเคียนแห่งนี้
ถวายสังฆทานเสร็จก็
เราทำพิธี
ขึ้นไป
การถวายสังฆทานทำพิธีกระโด
นะครับกราบสักการะ
วันหนึ่งประมาณ10 รอบ 11 12 รอบ
อัฐิ
นะ
สังขารของ
ไม่ใช่เช้ารอบเย็นรอบนะโยมนะ
หลวงปู่แย้มนะครับ
แต่ต้องขออภัยบรรดาสาธุชนที่ต้อง
ท่านละสังขารโดยที่นะครับร่างกาย
เดี๋ยวจะต้องขยายย้าย
ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ
อาจจะไม่แน่ อาจจะย้ายหอขยับไปขยับกุฏิ
ทางวัดก็จะ
ล่นไปอีก
ใส่โลงแก้วนะครับไว้
ล่นไปด้านด้านบ้านบอลนู้นขยับหอไปอีกเลยพี่แดงก็ต้องย้ายมุมใหม่
เป็นตู้กระจกนะครับ อยู่ด้านในก็สามารถขึ้นมาสักการะกราบไหว้หลวงปู่แย้มได้นะครับ
ย้ายมุมใหม่เลยให้บ้านรอบได้ 400-500 คน เดี๋ยวต้องดูทานจากบรรดาญาติโยมถวายสังฆทานรอบหนึ่งประมาณ300-400 คน
สังขาร ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ
แต่ถ้าวันธรรมดาก็คงจะหลงเหลงไปหน่อย มากับพระนี่ก็กลัวผีหลอกกันอยู่นะ
เป็นพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งครับที่น่ามากราบไหว้
ถ้า ย้ายมันจะลำบาก ความรับผิดชอบของช่างมันสูง ถ้าเกิดกุฏิมันทรุดมันเซลงมามันพังลงมาเขาก็รับผิดชอบทั้งหมด
ก็จะเก็บ สรีระท่านไว้ใน
เดี๋ยวต้องดูสถานการณ์ดูทำเลก่อนว่าจะย้ายดีหรือไม่ดี
โลงแก้วนะครับ ก็จะมีห้องกระจก อีกชั้นหนึ่งครับ
ย้ายกุฏิพี่วุฒิไปอยู่บ้านบอลนู่น
อยู่ด้านนอกนะครับ
ห้องแรกไปอยู่ตรงห้องน้ำที่เก้าก็ยังอยู่
เมื่อกราบสักการะเสร็จนะครับ ก็จะ
เขาเรียกว่าพันปีหลวง
ลงมาเดินเที่ยวนะครับ
เราต้อง
ครบอย่างก็จะมีตลาดร้านขาย
เขาเรียกว่า พระในบ้านเลยโยมนะ
พวก
องค์ที่หนึ่งก็คือพระในบ้านพระพุทธเจ้าท่านบอกเลยว่า
ผลไม้ครับ ในชุมชนนะครับ
องค์ที่หนึ่ง
ของชาวบ้านละแวกนี้นะครับ
ก็คือ โลกาภิวัตน์
ที่นำมาขายทางวัดนะครับ
สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปหมด
ก็จะเป็นคุณลุงคุณป้านะครับ
เดี๋ยวนี้ดีเหลือเกินโยม ไม่รู้จะพูดยังไง
นำ ผลหมากรากไม้นะครับมาขาย
มันฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็ได้ เพราะ
ภายในบริเวณวัดนะครับ
สิ่งที่ไม่ดี สิ่งเสพติด
ก็อุดหนุน
ยาบ้ายาม้าต่างๆที่มันสามารถฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้
ซื้อ ข้าวหมากป้าไปนะครับ
ก็ดูอย่าง
3 ห่อนะครับ
ลืมกัน
อร่อยมากนะครับ แล้วเราก็จะเดินเที่ยว
คนสมัยก่อน
หาของกินนะครับ
เหมือน
ภายในวัดก็จะเป็น
รู้จักพระคุณพ่อแม่ นี่สุดประเสริฐนะโยมนะ
นะครับมีร้านค้า
วันนี้โยมก็ได้มีโอกาส
จำนวนมากมายนะครับ
ได้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ
เปิด ให้บริการนะครับ
บรรพบุรุษไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายก็ดี ตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ท่านก็บอกว่าให้รู้จัก
ด้านล่างก็จะ เดินเที่ยวนะครับ เป็น นะครับตลาดน้ำ ของวัดตะเคียนนะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับ ชาวบ้านนะครับพายเรือ นะครับมาตั้งแผงขายของนะครับ บางท่านก็ขายบนเรือก็มีนะครับ บางท่านก็ ยกของขึ้นมาขายบนฝั่งนะครับ ริมแม่น้ำนะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ ก็เป็นแหล่งนะครับท่องเที่ยว ที่ขึ้นชื่อย่านนี้นะครับ ก็ ตลาดน้ำ นะครับวัดตะเคียนนะครับ ก็พ่อค้าแม่ค้าก็จะนำนะครับอาหาร นะครับที่ตัวเองได้ทำนะครับ หรือมีนะครับภายในบ้านนะครับมาขายนะครับเป็นพวกผักผลไม้ นะครับกับข้าว เมื่อ ช้อปปิ้งเสร็จนะครับ แล้วก็ ก่อนจะกลับนะครับ เราก็มาลอด นะครับโบสถ์ใต้ดินนะครับ ทางเข้า ก็จะเป็นรูปเสือนะครับ หัวเสือนะครับ เดินเข้าไปภายใน เดินเข้าไปภายใน ก็จะมี ที่ให้ สักการะกราบไหว้นะครับ เดิน วน3รอบนะครับ อธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอพรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับว่า ภายในจะเป็นยังไงนะครับ เป็นโบสถ์นะครับใต้ดินนะครับ
เข้ามาไหว้พระ
นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องมา
ก่อนจะหยิบอะไรไปเดินก่อนนะครับ
กราบ
อันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะครับที่ลงมานะครับ
นะครับไหว้พระประธานก่อนนะครับ เมื่อกราบไหว้นะครับพระประธานเสร็จนะครับ ก็ สามารถนะครับเดิน วนแล้วก็ท่องนะครับคำอาราธนา นะโมสาธุนะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับอยากได้อะไรต้องการอะไรก็สามารถ ขอพรได้นะครับก็เดินวนนะครับ3รอบนะครับ ภายด้านในก็จะมี เดินไปด้วยนะครับท่อง อาราธนา ด้านในก็จะมีรูปปั้นนะครับรูปปั้น ของ จะมีรูปปั้นเต่านะครับด้านใน ตามความเชื่อนะครับใครที่โยนเหรียญนะครับเข้าปากเต่าได้ก็จะ พบกับความสำเร็จนะครับ จะมีรูปปั้นนักษัตรนะครับ ทั้ง12ราศีนะครับ ราศีเกิดเรานะครับใคร ที่นะครับ เกิด ปีอะไรนะครับราศีอะไรก็ สามารถนะครับมานะครับสักการะ นะครับมีรูปปั้นนะครับรอบๆนะครับใต้ อุโบสถ นะครับก็จะเป็นอุโบสถนะครับ ใต้ดินนะครับ เสร็จนะครับ จากการ